สังเกตทุกวันนี้เป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง จะเกิดหายนะภัยพิบัติขึ้นทั่วโลก จากนั้นภัยสงครามจะเกิดขึ้นจากนี้อีก10 ปี เมตตาถามตอบปัญหาธรรมโดยหลวงตาม้าวิรัทโย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ คนเราอีกหน่อยมันก็กลับไปสภาพเดิม ไม่มีอะไรเที่ยง ในสรรพสัตว์ในโลกนี้ มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาก็เปลี่ยนไป ยุคนี้มันเป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง สภาพของสังคมมันกำลังจะเปลี่ยน จิตมันเสื่อมไปเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยน ลูกศิษย์ หลวงตาเจ้าคะ ถ้าน้ำท่วมจริงๆแล้ว ไทยก็ติดจีน พวกจีน ลาว พม่า นี่ไปไหนหมดเจ้าคะ หลวงตาตอบ จีนแตกนะ จีนก็จะมีความวุ่นวาย เพราะว่าวาตภัยก็เยอะกว่าประเทศอื่นนะ จีนน่ะ เปลี่ยนไปหมดนะ ทั่วโลกน่ะ เกิดวาตภัย เกิดอุทกภัย เกิดอะไรพวกนี้ ต่อจากนั้นก็เป็นสงครามโลก นับจากนี้ไป10 ปีเนี่ย อยู่เฉยๆดีที่สุด หาที่เหมาะๆนะ 20-30 ไร่ ก็ปลูกกระท่อมอยู่ กินกล้วย กินเผือกดีกว่า กินมะละกอไป วงการทุกวงการน่ะ เปลี่ยนแปลงหมด แม้แต่วงการพระก็ไม่มี นิกายไม่มี รวมหมด ไม่มีนิกาย มีแต่พระปริยัติกับพระปฏิบัติเท่านั้น จะเห็นว่ามันไม่เที่ยง ลูกศิษย์ แล้วจะโดนมิสไซล์ไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ มีนะ ไม่มีประเทศไหนในโลก เขารักษาของมีพิษไว้ในประเทศเขาหรอก พออยู่นานๆมันก็เสื่อม แล้วก็ตายเองใช่ไหม ถ้างั้นก็ปล่อยไปที่อื่นไม่ดีกว่าเหรอ มันอยู่มากี่ปีแล้ว รักษาไว้กี่ปีแล้ว ถ้าเสื่อมเมื่อไรก็คนเฝ้านั่นแหละตาย ถ้างั้นก็ปล่อยก่อน มันก็จะปล่อยก่อน ปล่อยไปที่อื่นก่อน หมั่นไส้ที่ไหนก็ปล่อยไปที่นั่น ลูกศิษย์ หลวงตาเจ้าคะ โลกเรานี้มีวิวัฒนาการเหมือนที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ ไม่ใช่นะ โลกเราที่เราเห็นนี่นะ กับนี้นะ ไม่พูดถึงกับที่แล้ว ไม่พูดถึง เพราะว่ากับนี้ก็พระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ย จะเป็นตัวเลข เลขล้านไม่มีนะ มันนับไม่ได้ 5พระองค์เนี่ย แล้วโลกนี้ก็ยังมีมนุษย์อยู่ต่อ ระหว่าง5พระองค์เนี่ย ยังมีอยู่นะ ลูกศิษย์ งั้นก็แสดงว่ามีมนุษย์ตลอดใช่หรือไม่เจ้าคะ หลวงตาตอบ มีตลอดนะ ลูกศิษย์ เพียงแต่ว่าพวกนักวิทยาศาสตร์ยังไม่ค้นพบใช่ไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ ไม่นะ ความจริงสัตว์พวกนั้นเป็นสัตว์ก็ใช่ แต่ว่ามันจะอยู่เป็นที่ของมัน ไม่ได้อยู่ทั่วไป มันก็สลายไป มันก็กลายพันธุ์ไปตามสภาพของธรรมชาติ ลูกศิษย์ ศาสนาพุทธอายุ 2,500 กว่าปี หลวงตาตอบ ก็จริงนะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่ไง ลูกศิษย์ถาม อ๋อ เฉพาะองค์ปัจจุบัน หลวงตาตอบ ใช่ องค์ก่อนนู้นก็นานแล้ว องค์ก่อนนู้นคนอายุตั้ง 30,000 ปี ก่อนพระพุทธเจ้าองค์นี้ พระกัสสปะองค์แรกอายุเป็นแสนนะ องค์ที่สองก็ 7-8 หมื่นน่ะ องค์ที่สามนี่ 30,000 องค์ที่สี่นี่ประมาณ100 150เนี่ย องค์ที่ห้านู่นนะ 80,000 นะ 80,000 ถึงแสน ลูกศิษย์ แล้วถ้าหมดภัทรกัปนี้แล้ว จะมีไฟล้างโลกเหมือนที่เขาบอกกันไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ มีนะ แต่นานนะ ลูกศิษย์ หมดยุคพระศรีเนี่ยนะเจ้าคะ หลวงตาตอบ มีนะ ลูกศิษย์ถาม แล้วมันจะเริ่มกลับใหม่ ใช่ไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ มันก็เริ่มกลับใหม่ คือแผ่นดินโลกมันหมุนไป ใกล้ๆดวงอาทิตย์ มันก็ไหม้หมด ดวงอาทิตย์มีถึง7ดวงบางครั้ง ลูกศิษย์ ที่เขาบอกว่าไม่ถึงสวรรค์ใช่ไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ ใช่ แล้วก็หมุนออกมา นานนะ ไม่ต้องไปพูดถึง ศูนย์กับนี่นานมาก แต่วิญญาณยังอยู่นะ วิญญาณยังอยู่ พลังงานก็ยังอยู่ พลังงานของโพธิญาณก็ยังอยู่ ไม่ไปไหน เรื่องราวของพุทธะนี่เป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจ ลูกศิษย์ แล้วสุญญกัปนี่เขาอยู่กันยังไงเจ้าคะ หลวงตาตอบ ไม่มีมนุษย์ มีแต่พรหม ขึ้นพรหมหมด ตะเกียกตะกายขึ้นพรหมหมด มันเป็นกัปที่ศูนย์ มันมีความร้อน สุญญกัปนี่รู้ๆอยู่ นานนะ ไม่ใช่ว่าไม่นาน ลูกศิษย์ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ลงนรกไปใช่ไหมเจ้าคะ หลวงตาตอบ ใช่ ก็อยู่ในสองภูมินี่ ไม่มีมนุษย์ ไม่มีสัตว์ เพราะมันร้อน ท่านว่าไม่ให้คิด ไม่งั้นมันจะปวดหัว เรื่องโลกมันนานยาวนาน แค่คิดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ก็นานนานมาก มัวแต่คิดถึงชาติปัจจุบันเนี่ย เราทนได้หรือเปล่า เนี่ยตรงนี้เราทนทำความดี เราทนสภาพได้ไหม ตลอดชีวิตของเราเนี่ย มีความอดทนขนาดไหน มีความอดกลั้นขนาดไหน แล้วเราติดอะไรบ้าง ท่านว่าเป็นวิปัสสนานะ เราติดอะไรมั่ง เรารู้ไหม ทุกคนรู้ไหม ลองแกะออกดูสิ นี่ลองถางดู รู้นะ รู้อยู่ ท่านว่างั้น ท่านบอกให้เรารู้เฉยๆ แต่อย่าไปทำ รู้ว่ามันดี ก็อย่าทำ รู้ว่ามันไม่ดี ก็อย่าไปทำ อยากทำตรงไหนก็ได้ที่มันดีนะ อย่างนั้น ตัวนี้คือตัวจริงๆ ตัวปัญญาจริงๆ ท่านว่านะ ส่วนมากก็จะมาหลอกกัน นักบวชก็หลอก คนก็หลอกนักบวช หลอกกันไป เหมือนผีหลอกผี เหมือนเราไปเที่ยวบาร์ เที่ยวคลับ เที่ยวผับ เที่ยวอะไร ไม่รู้ใครหลอกใคร มันก็ผีหลอกผีนั่นแหละใช่ไหม ถ้าคนด้วยกันไปเที่ยวก็หลอกกันไปหลอกกันมา หลอกกันมาหลอกกันไป ก็ผีหลอกผี ลูกศิษย์ หลวงตาเจ้าคะ แล้วศาสนาพุทธที่เป็นนิกายอื่นๆล่ะเจ้าคะ หลวงตาตอบ ต่อไปมันไม่มีนะ มันจะรวมกันหมด แนวนั้นก็คล้ายๆกัน รวมกัน เหมือนพระเนี่ย รวมหรือแยกก็เหมือนเดิมแหละ สมัยพุทธกาลก็มี ลูกศิษย์ ไปไปมามาพระนิกายอื่นที่เห็นเก่งๆ ก็มีอยู่หลายองค์นะเจ้าคะ หลวงตาตอบ มีเยอะนะ ลูกศิษย์ อย่างนี้ก็ดูเหมือนคล้ายๆของทิเบตเลย ที่เขาไปค้นหาดาไลลามะตลอดเลย ตายไปแล้วก็ไปเอามาเป็นใหม่ เป็นใหม่ หลวงตาตอบ ก็อย่างนั้นมันเป็นประเพณีที่ทำกันมาในอดีต การติดต่อพลังงาน การติดต่ออะไร มันอยู่ที่หัวหน้า มันอยู่ที่ผู้นำ ผู้นำกับการเสื่อมสลายของบ้านเมือง ถ้าผู้นำไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว ก็พังไว ถ้าผู้นำดี มีเรื่องมีราว มีสาระหน่อยก็นานหน่อย แต่มันก็ไปเหมือนกันแหละ มันก็เหมือนสมัยพ่อขุนราม สมัยนั้นน่ะ สมัยท่านยังไม่เจริญใช่ไหม สมัยนั้นศีลธรรม คนมันก็ส่วนมากเข้าวัด แก่ก็เข้าวัด ประเพณีอะไรอยู่วัดหมดเลย แม้แต่มีทุกข์ก็ตีระฆังในวัด ปรับทุกข์ปรับอะไร โจรมันก็ไม่มี คนก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป มันก็อยู่อย่างสบาย ในยุคนั้น มันก็เริ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมมา สลายไป เปลี่ยนแปลงไป ตามสภาพของมนุษย์ปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรในโลกมนุษย์หรอก มันก็มีอย่างนี้แหละ ที่เราเห็นนี่แหละ เจริญแล้วเสื่อม ไม่มีอะไรหรอก คนยากจนหรือคนรวย มันก็มีสภาพเท่ากัน ไอ้คนจนที่มันอารมณ์ดี สบายสบาย มันสบายมากกว่าคนที่เป็นเศรษฐี เป็นพันๆหมื่นๆล้าน เป็นแสนล้านนะ ใช่ไหม แล้วพอตาย มันไปไหนล่ะ มันก็ไปด้วยกันแหละ เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสามภพภูมิอยู่เรื่อย เกิดมาเป็นคนเป็นอะไร ไม่มีอะไร คนที่ปรับพวกนี้ก็โพธิสัตว์อีกนั่นแหละ พวกที่ยังคงอยู่กับสัตว์นี่แหละ ถ้าเป็นพระอรหันต์นี่นะ พอปิดบัญชีปั๊บนะ ไม่สนแล้ว บางองค์นี่เฉยเลยนะ เลี้ยงธาตุขันธ์ไปวันๆ พระอรหันต์จบ ตายแล้วก็ไปเกิดจบไป ลูกศิษย์ ไม่เหมือนพระโพธิสัตว์ หลวงตาตอบ ใช่ ที่ต่อศาสนาทุกวันเนี่ย โพธิญาณทั้งนั้น บางองค์ก็ลา บางองค์ก็ไม่ลา พอลาหน่อย ก็ต่อยาวหน่อย เพราะลูกศิษย์เยอะหน่อย น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า หลวงตาม้าวิรัทโย วัดถ้ำเมืองนะ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ